สวัสดีค่ะนั่นแล้วเราก็ข้ามฝั่งมาแล้วนะคะือคนขับคนต่อคิวเป็นร้อยเราก็จะขับไปถึงที่กลางเต็นท์อีประมาณอีกชั่วโมงเดยน่าจะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งดูาทางวันนี้ฝนจะตก มีคนไปคนมาเราก็จะรอพักเหมือนกันเราอังคืนนอ That is the outfit of the day. <laughs> <laughs> Got jeans, this shirt with a inside, a hat, and y <laughs> <laughs> Hello, hello. Hello, hello. Hello. Merry Christmas. I forgot you. Oh. There you go. Hello, mate. Merry yeah. Christmas. I might let him down a bit. She's a bit boggy up there. Good on that side. Hi. Got over Hi. here, and I thought, I'd keep down Oh, good. And I've seen the video yeah, with you and <laughs> I do the dance. Yeah. <laughs> we have our own little YouTube channel. Yeah. I saw. On, let's go. Have a bit of. Test talking. We've well, we, been we, up um, since. We've been up since. We didn't get to bed till about 10 o'clock and then we we're up again at midday, midnight. We went, oh. So we've only slept about an hour. เราบอกนิดนึงเราจะได้ขับในนี่น้ำลงน้ำลงถ้าน้ำขึ้นเราจะไปไม่ได้่ะคะต้อง hurry up hurry up Tetu, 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 ครบแล้วสามคันเอาก็เริ่มไปต่อะคะไปต่อไม่รอแล้วนะอาจจะไปถ้าเจอพี่พี่เราก็จะเอาคูพี่พี่ใช้สำหรับเยือตกปลาชั้นเริศน,นะจ๊ะน้ำมันจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะมันก็จะขึ้นมาเรือเร่อยๆเราต้องรีบครับ กาสันทัน้ำมันขึ้นหลายขับไปปได้ไปบม่ได้ต้องดีนะจ๊ะฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะฝนมาแล้วนนี่ <c oughs> น้ำก็ขึ้นเรื่อย <c oughs> บางคนก็นรถติดทรายต้องเอารถอ่ารถเครนมาดึงแ oh, <this> ดดเล่กบอกแล้วนิดหน่อย <c oughs> เราขับรถมาประมาณจะชั่วโมงแล้วอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเจอหอยแล้วพี่พี่จอนจอนจอนจนเย้นันก็จะเป็นนโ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 นน,น,น,นขึ้นมา ไปตกปลาเป็นเหยื่อแบบหลาย kìa trên Mới tao về ngay Tao về ัวหน่อยแห้งกันนี่หน่อยพ่อเอาโดนน้ำไม่ได้เอา้าไม่เอาอยู่พ่อหน่ถางว่าพ่อแล้วหะพ่อจะเก็บหอยระวังรถด,ด้วยนะคะ พอแล้วพี่เดจเชเอาไปแดงนี่นู่น yes yes อะไรเนาะ star or not เรองครับตามกันมนนาก่น้นำใสก่นอนแ่นมตายน,นี่ได้เหยื่อแล้วลุงหายลุงหายกับหลานเคยหายหา,ายเร้่อเนาะ แล้วแล้วเราก็ได้พี่พี่พอได้ครึ่งถังเพื่อเอาไว้ตกปลาถ้าไปซื้อเนี่เาอาไาอยู่มองไกลๆห้องกลางเต็น,นมันแพงมากค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น,นะคะ thank you very much กดติดตามและ subscribe ด้วยค่ะ ca <laughs>